Listen to the world.
What Islam is, it's a way of life for all. It is taught in the Quran for big and small. A way of life, a way of life, a way of life, a way of life. Islam is a way of life, a complete way.
โรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิ เป็นโรงเรียนต้นแบบของจินตคณิต ศาสนาสามัญกิตาบอ่านกุรอานพวกเราเรียนทุกวันอัลลอฮ์ให้ความทรงจำสิ่งที่เราปลูกฝังเราอามันกันทุกวันยิ้มง่ายทักทายโดยสลามที่เราให้กันและกัน
Look at the sun, look at the sky, look at the bird, it's flying so high.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะในวันนี้นะคะก็เป็นเทปพิเศษนะคะ ซึ่งเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาทำการคืนกล้วยไม้สู่ป่านะคะ ซึ่งทางโรงเรียนประทีปธรรมเนี่ยนะคะก็ได้มาร่วมกับชุมชนบ้านอ่าวน้ำนะคะ มาทำการคืนกล้วยไม้เนี่ยคืนสู่ป่านะคะ โดยมีน้องๆจากโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำนะคะ มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ค่ะและสถานที่ที่ดิฉันตอนอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็เป็นสะพานไม้ไผ่นะคะ ที่ทางชาวบ้านชุมชนบ้านอ่าวน้ำนะคะ ได้จัดทำขึ้นเพื่อที่จะนำเราเนี่ยนะคะ ไปสู่พื้นที่ที่จะปลูกกล้วยไม้นะคะ หนูและเพื่อนๆนั้นนะคะ ก็พร้อมที่จะไปร่วมกันปลูกกล้วยไม้นะคะ ค่ะเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
Look at the stars shining so bright in the middle of the night. Oh look, there's a shooting star. Do you ever wonder who created this and who created that? Allah created everything.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่กับท่านประธานนะคะ คุณ สมศักดิ์ปานบุญนะคะค่ะซึ่งเราจะมาถามท่านกันว่ากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็เตรียมความพร้อมไปถึงไหนรวมไปถึงไฮไลท์ของกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ วันนี้ครับเราก็ มีกิจกรรมไม่มากนะครับแค่ให้ชาวบ้านมามีส่วนรวมแล้วก็ หลายๆฝ่ายที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยครับมามีส่วนรวมกัน ไฮไลท์ของงานก็เราก็เอาพันธุ์กล้วยไม้เหลืองกระบี่พันธุ์พื้นถิ่นนะครับ เราเอามาเนี่ยเพื่อให้เขามา ช่วยสมทบทุนบริจาค เอากล้วยไม้พันธุ์พื้นถิ่นรองเท้านารีเหลืองกระบี่ไปคืนธรรมชาติครับเราก็ จัดมาครั้งใหญ่แล้วครับวันที่9 สิงหาครับ ครับก็เราจะจัดใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็ต่อวันที่9 สิงหาของปี58ครับวันนี้ก็เราก็แค่มีให้ไล่ๆฝ่ายมามีส่วนรวมครับไม่ได้จัดเป็น อะไรมากมายเราก็จัด แค่ให้พอ ต่อเนื่องกับวันที่5ครับที่ว่าหน่วยงานทั่วไปเขาจัดครับแล้วก็ยังมีพันธุ์ ทางเกษตรทางประมงจังหวัดเขาก็มาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเช่นว่ากุ้งข้าวครับประมาณ1 ล้านหรือ2 ล้านตัวครับ ก็มีไม่มากครับ
ความเป็นมาของการจัดตั้ง กลุ่มนี้ค่ะจัดตั้งยังไงคะ
ครับความเป็นมานี้ ข้อเราแค่ ย่อๆครับ ครับก็ความเป็นมาของ ตรงนี้ ก็เกิดขึ้นจากชาวบ้านนะครับ เลี้ยงกล้วยไม้กันมาเพื่อเป็นอาชีพเสริม คนเอาน้ำนี่เลี้ยงกันมาเป็น10 ปีแล้วครับ10 กว่าปีแล้วบางคนก็เลี้ยงไว้แล้วหน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านพนันแหละ เพราะว่ามัน มีงานเรื่องกระบี่บ้านมาเมื่อตอนนั้น2549ครับทางคนกรุงเทพก็ลงมาแล้วเขาก็เลยเห็นขาเขาก็เข้ามาตามหมู่บ้านมาซื้อกล้วยไม้ไปกล้วยไม้มันก็มีราคาครับหลังจากนั้นมาชาวบ้านก็เลี้ยงขายเป็นอาชีพเสริมครับ เหมือนผมคนนี้ก็4 ปีแล้วครับคิดที่จะทำเอากล้วยไม้ขึ้นป่าแต่บ้านเราเนี่ยมันขึ้นไม่ได้ ครับมันติดเขตอุทยานและป่าชายเลน ครับเรามีพันธุ์กล้วยไม้ถูกต้องตามกฎหมายก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถเอาไปคืนได้โดยเหตุผลที่ว่ามาข้างตอนนี้ ครับแล้ว จนกว่ามีหน่วยงาน ทางหัวหน้าอุทยานทางหัวหน้าป่าชายเลนและก็ทางอำเภอเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับเช่นอบต.หรือเทศบาลผู้ใหญ่กำนันเขาเห็นด้วยครับเราก็เลยสามารถนำกล้วยไม้เราคืนสู่ธรรมชาติได้ครับสำเร็จเมื่อนี้ครับวันที่9 สิงหาคม 2557 ขึ้นไปแล้วประมาณ วันที่ขึ้นนะครับ 5,000 กว่าต้นครับ มี 42 ชนิดที่ขึ้นไปแล้วครับ ก็วันนี้เราก็น่าจะ ตั้งเป้าไว้ประมาณได้สัก300 ต้นนะครับถึง500 ต้นที่จะเอาไปคืนเหล่าพันรองเท้านารีเหลืองกระบี่ครับ ก็นี่คือความเป็นมาย่อๆครับ ของกลุ่มเทวาได้คิดทำตรงนี้ขึ้นมาครับ
ก็ขอขอบคุณท่านประธานมากนะคะที่ได้มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะดิฉันนางสาวสุริยาเกี้ยงช่วย จากเป็นนักเรียนจากโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิ วันนี้นะคะดิฉันมีเกียรติอย่างมากที่ได้มาเข้าร่วมโครงการ คืนกล้วยไม้สู่ธรรมชาตินะคะ ค่ะเรามาดูกันว่าก่อนหน้านี้มีหน่วยงานไหนมาร่วมกิจกรรมบ้าง นี่นะคะเป็นกลุ่มประชุม หลายหน่วยงานหลายภาคส่วนได้ร่วมประชุมกับ กลุ่มเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2557 เพื่อนำพันธุ์กล้วยไม้สู่คืนป่าธรรมชาติ นี่นะคะเป็นสมาชิกในกลุ่มได้ร่วมงานทำสะพานไม้ไผ่และพักผ่อนกันอย่างสบาย ด้วยการร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านนะคะ จนทำให้ที่นี่เป็น จุดสนใจของทุกคนค่ะ
What about that tree, so beautiful and green? Can you see the wind brushing those leaves? Look at that fish swimming away in the beautiful ocean under the waves. Do you ever wonder who created this and who created that? Allah created everything. Yellow pink flowers with a buzzing bee. Isn't it amazing how honey comes from bees? Oh look, there's an elephant washing his feet. So many beautiful animals, look and you'll see. Do you ever wonder who created this and who created that? Allah created everything. Beautiful plants, so many different shapes. White fluffy clouds that send down the rain. Can you see the rivers? Can you see the mountains? Can you see the spider weaving its web? Do you ever wonder who created this and who created that? Allah created everything, everything and everything.
Zaki, look how beautiful that butterfly is.
Subhanallah, so many colors.
Oh, and look at that waterfall.
Yes, isn't it amazing?
What about these tropical fish?
Wow, so many shapes and different colors.
There's a turtle. And look, it's a rabbit hopping away.
Yes, and all of these wonderful creations were created by Allah.
Look at the sun, look at the sky, look at the bird, it's flying so high. Look at the stars, shining so bright in the middle of the night. Oh look, there's a shooting star. Do you ever wonder who created this and who created that? Allah created everything. What about that tree, so beautiful and green? Can you see the wind brushing those leaves? Look at that fish swimming away in the beautiful ocean under the waves. Do you ever wonder who created this
จำเป็นที่จะต้อง ดูแลรักษาเพื่อไม่ให้มันตาย
and who created that? Allah created everything.
ก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าเราข้อกอละ 50 บาท ไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้นก็คือว่าน้องๆนักเรียนและก็ชาวบ้านที่นี้เนี่ยไปดูแลและก็ หลังจากที่คืนเสร็จเนี่ยก็บางทีมันจะมีดินเป็น ศูนย์ที่จะขยายพันธุ์เพื่อคืนกล้วยไม้ในทุกๆปีต่อๆไป อย่างวันนี้ผมในนามของตำบลแหลมสักเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับนายอำเภอหน่วยงานและก็หัวหน้าส่วนทุกคนนะครับที่ให้เกียรติพวกเราและก็ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าทีนี้เนี่ย วันกล้วยไม้บานหรือมาเลกล้วยไม้เนี่ยเราคงมาเลที่นี้ อีกไม่เร็วๆนี้เนี่ย
ชั้น พอถึงพอชั้นที่3นี่ถูกซื้อออกไปว่าตรงนี้คือถิ่นที่อยู่ของผู้นำ ราชาและฮะราชาและสมัยก่อนนะฮะคนเผ่า5,000 ปีที่แล้วราชาอยู่ตรงนี้นะครับราชาอยู่ปรากฏตามภาพ นี่คือสิ่งแรกที่มันมี นะครับประมาณ3-4 ตารางกิโลเมตร ที่นี่มีนี่ ซ่องสภาพพื้นที่ป่าความสมบูรณ์จากการรวมไม้รวมมือของพวกเรานะฮะมันก็จะเป็นทรัพยากรที่ให้พวกเราบริหารจัดการตั้งอยู่ปัจจุบันแล้วก็จะอยู่ในอนาคตด้วย อยู่ปัจจุบัน ปรากฏก็คือเนี่ยที่เราเห็นนั่นคือปูมันขึ้นมาแล้ว หลายท่านมาเราแล้วนะฮะเราไม่พาไม่พาไปได้ต่อนะไหวเนี้ย หมายเหล็กเดียว ขีบฉับนะฮะเห็นขีบฉับแสดงแข็งแรงนะฮะก็ม่วงเหล็กนัวม่วงเราเลี้ยงไม่ได้ ซึ่งจะเป็นซื่อแห่งความอุดมสมบูรณ์บ้านเรานะฮะบ้านเรา กำลังห้าอยู่ ดังนึกต่อได้ซ้ำวันก่อนนะไปนั่งคุยกับทางคลองประสงค์นะครับคลองประสงค์ก็มีตัวกันต้องลงกล่าวกันนะฮะโอ้เหมือนกัน ไว้เป็นเกิดนะก่อนนะ เป็นแต่งงานไม่ได้ก็เป็นเกิดเนี่ย ก็กำลังทำไมมันสนุกสนานนะครับ นี่สอง แรงว่า แต่จะหาตัวเมียนะครับ ตัวเมียเราแต่งงานให้ มาตั้งที่เรา ในการอยู่ในปัจจุบัน ที่สำคัญสำหรับอนาคตนะฮะสำหรับอนาคตคือการท่องเที่ยวที่มีทิศทางการท่องเที่ยวที่ขณะนี้ท่องเที่ยววิถีไทยอะไร ท่องเที่ยววิถีของพวกเราได้ มันเป็นทางออก ท่องเที่ยวพันนี้เราไม่ต้องไปทำไร พอเราขายความเป็นเรา เราไม่ต้องทำไรเพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปทำไอ้นั่นไม่ต้องทำไอ้นี่นะเราขายความเป็นเรา เราไปช้อนเคยมันคือเราก็ยังช้อนเคยมันคนไปแลเราช้อนเคย ในลักษณะแบบนี้นะฮะเราไม่ได้สูญเสียอะไรเลย ในตรงนี้
คิดถึงกระบี่ คิดถึงโรงเรียนอนุบาลมุสลิมกระบี่ เรียนด้วยความสุข เพื่อทุกความสำเร็จ
การแข่งขันการคิดเลขเร็วนะครับ ของโรงเรียนมาลีวิทยาปราจีนบุรี มีข้อสอบ 50 ข้อครูให้เวลา 3 นาที คุณครูที่สอนลูกชื่อคุณครูอะไรครับ คุณครูอะ ฝั่งสะโอเค พร้อมยัง เริ่ม อันนี้เป็นการคิดเลขในใจคุณภาพนะครับ แต่ว่านึกกระบวนการในลูกคิดทั้งหมดเหมือนที่จับลูกคิดจริงๆเลยอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
1.04
เสร็จแล้วค่ะ
1.51 โอ้โห พร้อมกัน2คนเลยครับ 1.51
เสร็จแล้วค่ะ
2.14 โอ้โห ทุกคนปรบมือให้เพื่อนๆเลยครับ นี่คือผลงานของคุณครูอรุณีฝั่งสายนะลูกนะคุณครูไม่อยู่แล้ว
Yellow pink flowers with a buzzing bee. Isn't it amazing how honey comes from bees? Oh look, there's an elephant washing his feet. So many beautiful animals, look and you'll see. Do you ever wonder who created this and who created that? Allah created everything.
กิจกรรม ทั้งวันของ กิจกรรมในวันนี้นะครับก็คือเป็นการ คืนกล้วยไม้สู่ป่าและก็ทำกิจกรรมในการคืนชีวิตสัตว์น้ำโดยเฉพาะพันธุ์กุ้งพันธุ์ปลา ไปสู่ท้องทะเลอันดามันนะครับ ช่วงนี้ที่ผ่านมาทางจะได้เห็นเส้นทางนะครับที่กลุ่มชาวบ้าน เขาได้รวมมือกัน สร้างให้เป็นกลุ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ทำสิ่งที่สำคัญนั่นก็คืองานอนุรักษ์ แล้วก็คืนกล้วยไม้ไปสู่ ป่านะครับ เห็นว่า ดอกไม้ที่อยู่ตามธรรมชาติ ในธรรมชาติของมันเนี่ยนะฮะ มันก็มีความงดงามของมันมาก เรานี้ยังปีนขึ้นไปยังไม่ถึง จุดที่มันอยู่ตามธรรมชาติอันนี้เป็นจุดที่ ทางกลุ่มเนี่ยได้เข้าไป ทำกิจกรรมอนุรักษ์แล้วก็ปล่อย แล้วก็ปลูก คืนกลับไปสู่ ที่อยู่เดิมของมันนะครับ งดงามมากเลยนะครับก็ท่านผู้ชมที่สนใจ และก็อยากจะมาเที่ยวแหลมสักต่อไปในอนาคตและก็จะทำกิจกรรมในเชิงลักษณะนี้ด้วยเนี่ยก็ขอเชิญนะครับที่ กลุ่มอนุรักษ์ ขอเชิญที่กลุ่มอนุรักษ์ ป่าชายเลนนะครับกลุ่มอนุรักษ์ ธรรมชาติหมู่2ตำบลอ่าวน้ำตำบลแหลมสักนะครับบ้านอ่าวน้ำ ครับก็ ติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้เราจะไปสู้เรื่องอะไรกันต่อครับ เชิญครับ นี่เราก็อยู่กับบังยัดนะครับบังยัดก็เป็นถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ คนหนึ่ง ที่ทำเกี่ยวกับ การ ทำฟาร์มกล้วยไม้ในอ่าวน้ำนี้และก็เป็นแกนนำที่สำคัญ ที่ทำในเรื่องของการคืนกล้วยไม้มาสู่ป่าอีกครั้งหนึ่ง ที่เราเห็นนี่ก็จะเห็น กล้วยไม้จะขึ้นมา ในส่วนนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เป็น ของเดิมนะครับเป็นของที่ทางกลุ่มเนี่ยก็ได้เอามาคืนมาให้อันนี้เป็นอะไรบ้างครับบางยัดครับบางยัดเล่าให้ฟังสักนิด
ตัวนี้ก็เป็นเรื่องตรัง
อันนี้เรื่องตรัง
เรื่องตรังนะครับก็มันคือตระกูลเดียวกับรองเท้านารีเรื่องตรัง
นะครับ ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นรองเท้านารี
ครับ
เรื่องกระบี่
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ รองเท้านารีข้าวสตูล ก็ประมาณนั้น
แล้ว นี่เวลาเอาพืชลบมาที่ในธรรมชาติของมันจะ ใช้เวลานานไหมกว่ามันที่อยู่ตัวของมันแล้วก็ให้ดอกบานออกมาได้
อันนี้เรื่องของดอกนี่มันต้องระยะเวลาใช้ ใช้เวลาค่อนข้างนิดพอได้รากมันจะได้เดินแล้วมันได้ปรับสภาพสู่ธรรมชาติ
ครับ อืม
แล้วก็มันดอกมันก็ออกมาช่วงนึงของแต่ละปี
ครับ อืม อืมอันนี้นี่ปลูกนานหรือยังครับนี่อันนี้ เหมือนกับอยู่ในธรรมชาติของมันแล้วรู้สึก
ครับอันนี้ก็รู้สึกว่าปลูก มาเริ่ม วันที่ จัดกิจกรรมคืนกล้วยไม้ ปีที่แล้วนะปีที่แล้ว
อืม ครับอันนี้ก็ต้องรอในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะว่าถ้าว่ามาก็อาจจะเห็นตอนนี้เนี่ยได้มีดอกบานกลับมาต่อไป
Way in a beautiful ocean under the waves.
ไปเราเดิน ลบ
Do you ever wonder who created this and who created that?
กันต่อครับ
Allah created everything. Yellow pink flowers with a buzzing bee. Isn't it amazing how honey comes from bees? Oh look, there's an elephant washing his feet. So many beautiful animals, look and you'll see. Do you ever wonder who created this and who created that? Allah created everything. Beautiful plants, so many different shapes, white fluffy clouds that send down the rain. Can you see the rivers? Can you see the mountains? Can you see the spider weaving its web? Do you ever wonder who created this and who created that?
พอว่ามันออกดอกเสร็จแล้วหลัง จากนี้ก็มันจะแตกหน่อไม้ใบงาบเหล่า
Allah created everything.
Allah created everything, everything and everything.
ครับจะเดินไปเรื่อยๆ นั่นเป็นมาวิ่งนะดอกซี่ม่วงๆนะ
Zaki, look how beautiful that butterfly is.
ครับ
Subhanallah, so many colors.
Oh, and look at that waterfall.
Yes, isn't it amazing?
What about these tropical fish?
Wow, so many shapes and different colors.
There's a turtle. And look, it's a rabbit hopping away.
Yes, and all of these wonderful creations were created by Allah.
ซึ่งเมื่อตอนนี้มีหลายชนิดกันนะอันนี้จะเป็นกลมมาทุ่งนะฝั่งบนนั้น ฝั่งนี้จะไปได้ ฝั่งบนนู้นก็มีกล้วยไม้กัน
เอาขึ้นมานี่นี่แล้วเนี่ย ขึ้นจากต้นไม้ก่อนนึง
น้องขึ้นบนนั้นได้เลยนะไปว่าเดี๋ยวบังซาติดให้
กล้วยไม้ที่ทางกลุ่มเครือข่าย อนุรักษ์กล้วยไม้นี่ เขาทำเรื่องของการคืนกล้วยไม้สู่ป่า เส้นทางนี้จะได้เป็นเส้นทางของการศึกษาธรรมชาติต่อไปในอนาคต นะครับถ้า ผู้ชม สนใจที่จะมาทำกิจกรรมกับ คืนกล้วยไม้สู่ป่าในอนาคตเนี่ยก็จะ ได้ มา ผจญภัย กันอีกครั้งหนึ่งไปตามผมไปเลย นี่กล้วยไม้ ที่ทางกลุ่มเขาเอามา คืนสู่ป่านะครับก็จะ มาเกาะอยู่ที่ต้นไม้นี้
ต้นอะไร
ตัวนี้เรียกว่าซ่อนนาราย ดอกมันก็จะเป็น เหมือนกับลูกศร แล้วก็มีซ่องชัน ออกมา อันนี้กล้วยไม้พันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ห้าหยากพอสมควร นะครับ
Zaki, look how beautiful that butterfly is.
Subhanallah, so many colors.
Oh, and look at that waterfall.
Yes, isn't it amazing?
What about these tropical fish?
Wow, so many shapes <laughs> and different colors.
There's a turtle. And look, it's a rabbit hopping away.
Yes, and all of these wonderful creations were created by Allah.
รออีก เจ้าว่ายังอยู่ได้ก็อีกสัก3 ปี รอให้เรื่องกระบี่สมบูรณ์ให้มัน
จากที่เราได้ปีนเขาขึ้นมาแล้วสักระยะนึงนะครับ
เนี่ยก็ประมาณ 3,000 อะไรนะเนี่ย
ตอนนี้ก็ เรากำลังจะเดินทางลงนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางของ การ ศึกษา ธรรมชาติของ การคืน กล้วยไม้สู่ป่านะครับนี่เป็นเส้นทางลงนะครับ โอ้ เหมาะมากนะครับในการ ทำ แคมป์ adventure หรือค่าย adventure แล้วก็เรียนรู้วิถีธรรมชาตินะครับ ของกล้วยไม้ เดี๋ยวเรากลับกันนะครับ ลงตามมาเลยครับณขณะนี้นะครับ เราก็อยู่กับ ทีมแกนนำในการทำเรื่องนี้ในการอนุรักษ์เรื่องนี้เนี่ยนะครับ เพื่อให้มันได้ล็อกมาอยู่ในธรรมชาติของมัน ได้ เห็นคิดอะไรอยู่ครับ
ก็เราคิดมาก่อนนี้ซิ
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนสักนิดก่อนนะ
อ๋อครับผมก็ บังมาดนะครับเจอเป็นทางการการส้มซักปานบุญครับ
ครับ
ก็เราคิดกันมา4 ปีแล้วนี่ปีที่สี่ว่าเราทำเพื่อให้เอากล้วยไม้เราเนี่ยขึ้นป่าได้
อืม
เราก็เลยเสนอ จริงๆปัญหามันก็ เกิดขึ้นจากคนที่หมู่บ้านเนี่ยครับเก็บพันธุ์กล้วยไม้ บางทีก็ ทำเป็นอาชีพเสริมหรือทำเป็นอาชีพเลย ก็เรามองว่ามันเม็ด ต่อไปไม่มีให้เล่เลยไหมลูกหลานเรานะ
อืม
เรามีกล้วยไม้เยอะแล้วนะพอเพียงเลยเราไปค่ายงานนั้น เราก็ เสร็จแล้วเราก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับรายได้ก็พออยู่ได้ดีว่ากล้วยไม้เรามีเราก็เอามาใช้ให้ธรรมชาติดีว่า เพื่อว่าข้างหน้าลูกหลานเราจะได้มาดูแลตรงนี้ เรามีต้นทุนอยู่แล้วครับที่เรามาทำได้ก็เราก็มาเริ่มคิดเริ่มทำกัน เริ่มเดินกันมา กว่าจะได้มาเป็นพันนีนั้นก็ ทุ่มเท ยกตัวอย่างเดือนที่ผ่านมานี่เราก็ใช้ให้เขาก็ทั้งเดือนเลยครับเกี่ยวกับเรื่องทำศาลาทำท่าเรือไม้ทำตัดมา
แล้วก็เราก็อยู่กับกำนันไซดี้นะครับถึงจะนับได้ว่าเป็นพ่อบ้านก็ทีนี้ <laughs> นะก็ กำนันในฐานะของ คนที่ช่วยสนับสนุนให้กลุ่มเนี่ยได้ครับ
ก็คือมีความตั้งใจสูงแล้วก็ ต้องการทำให้พื้นที่ตรงนี้ที่เรายืนตรงนี้นะให้เป็นอุทยานกล้วยไม้ ให้มีกิจกรรมสำคัญสำคัญให้สามารถมาแลกล้วยไม้บ้านได้
อืม อืม
นะครับให้ทุกคนได้มาชมคำว่ากล้วยไม้จริงๆที่อยู่บนธรรมชาติเนี่ย มันจะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง นะครับแล้วก็กลุ่มนี้ ด้วยความร่วมมือตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เนี่ย คงเติบโตได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยทุกภาคส่วนได้เข้า มารวมแต่หลักๆก็คือเขาตั้งใจกันก่อน
อืม
พอเขาตั้งใจกันก่อนแน่นอนคนอื่นเขาก็ ตรงนู้นที่ตรงนั้นตรงนั้นที่เผื่อมามีส่วนร่วมด้วยกัน ก็เติบโตได้ อีกหลายระดับแล้วก็จะมีการพัฒนาเรื่อยๆ3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยเหมือนที่บังเขาบอกนะครับ ทีนี้คงจะเป็น แหล่งกล้วยไม้ ที่น่าศึกษา
ตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องจะมาชมมาดูเนี่ยก็เข้ามากำนันเข้ามา
อืม
กลุ่มในหมู่บ้านได้เลยครับเข้ามาหน่วยงานนี่ก็ได้แต่ก็ที่ยากตอนนี้คือที่กลุ่มต้องการตอนนี้ก็คือ
ครับครับ
คนที่รักในเรื่องการอนุรักษ์กันครับเข้ามา
ครับ อืม
ได้เลยไม่ว่าคนหมู่ซ่องคนเอาหรือคนกระบี่หรือคนจังหวัดใกล้เคียงเข้ามารักในเรื่องของการอนุรักษ์ไม่ว่าจะมาช่วยเหลือในรูปแบบไหน
ครับ
ครับเข้ามารวมกับเราได้ครับเราต้องการเช่นว่า มาช่วยแนะนำมาช่วยเสริมมาช่วยเพิ่มเติมให้กลุ่มของเราเนี้ยสามารถ
อืม
ให้ยั่งยืนได้ครับ
อืม
และตรงนี้คือกลุ่มต้องการ ครับนี่คือความต้องการของกลุ่ม
ครับก็สนใจก็มาติดต่อกันได้เลยนะครับ
ครับได้
บางยัด บาง โอ้เดี๋ยวเล่นอะไรเพิ่มเติมไหมอันนี้
ก็เชิญบางยัดนะ
มี
ครับ
มันแล้วเอามันแล้วเอามึงมีสักนิดกับ
ก็ตรงนี้ที่ทำการอนุรักษ์ตรงนี้คือ คนหมู่ร่องทำหมู่และที่ทำกัน
อืม
เพื่อคนหมู่ร่องไม่ได้แบ่งแยกว่าตรงนู้นเทศบาลตรงนี้อบต
อืม
คือทำเพื่อคนหมู่ร่องเพื่อลูกหลาน
ครับ
เพื่อ ลูกหลานของเราในอนาคต
อืม
ครับแค่นี้ ครับ
คมมากเลยนะครับในคำจบเรากำลังทำ เพื่อคนอีก2-3 generation ต่อไปที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีอาชีพอะไรต่อไปในอนาคต
ครับ
แต่สิ่งที่ได้สร้างไว้และก็เป็นจุดที่สำคัญนั่นก็คือ สร้างอุทยาน กล้วยไม้อุทยานที่คนจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ทางเดินทางมาตรงนี้ลำบากแต่ว่าคนก็พร้อมที่จะเดินเข้ามาเพื่อมาแลกการเติบโตของ สิ่งที่คนในยุคนี้ได้ทำเอาไว้อินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กลุ่มนี้จะประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตอินชาอัลลอฮ์ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอต้อนรับสู่ที่พักกลางเมืองกระบี่ ที่พักชั้นยอด การเดินทางสะดวก แค่ 10 นาทีจากใจกลางเมือง ห้องพักสบายเพื่อการพักผ่อนอย่างมีความสุขทั้งครอบครัว บริการอบอุ่น ดูแลดั่งครอบครัวเดียวกัน
มาพักกับเราสิคะ กระบี่คอนโดเทล คอนโดฮาลาล เรายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
The wind brushing those leaves. Look at that fish swimming away in the beautiful ocean under the waves. Do you ever wonder who created this and who created that? Allah created everything. Yellow pink flowers with a buzzing bee. Isn't it amazing how honey comes from bees? Oh look, there's an elephant washing his feet. So many beautiful animals, look and you'll see. Do you ever wonder who created this and who created that? Allah created everything. Beautiful plants, so many different shapes. White fluffy clouds that send down the rain. Can you see the rivers? Can you see the mountains? Can you see the spider weaving its web? Do you ever wonder who created this and who created that? Allah created everything, everything and everything.